สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้แม่มะลิซ้อนจะพามาดูผักที่ปลูกกินแล้วได้กินตลอดชีวิต เราอาจจะตายก่อนผักก็ได้ ผักที่แม่มะลิซ้อนพาดูนี่นะคะ คือผักชะอม เป็นผักชะอมพื้นบ้าน ที่แม่มะลิซ้อนปักชำด้วยตนเอง ไปขอกิ่งกับเพื่อนบ้านมา แล้วก็มาปักชำ การปักชำชะอมนี้แม่มะลิซ้อนปักชำช่วงฤดูฝนนะคะ ถ้าเราปักชำช่วงฤดูฝนนี้ชะอมจะติดแล้วก็งอกได้เร็ว งอกแตกรากได้เร็วนะคะ ติดรากเร็ว แม่มะลิซ้อนชำชะอมเนี่ย จะชำในกระถางแล้วก็ยกกระถางมาวางบนดินเลย นี่เห็นไหมคะ เป็นกระถางที่แตกแล้ว ปากขอบปากบิ่นหมดแล้วล่ะค่ะ ชะอมกระถางนี้แม่มะลิซ้อนปลูกได้สี่ปีแล้วนะคะ เดี๋ยวหน้าฝนนี้ฤดูฝนนี้แม่มะลิซ้อนก็จะชำอีกประมาณ สองสามกิ่ง อยากจะปลูกอีกสักประมาณ สองสามกระถางนะคะ เนี่ยกำลังแตกยอด นี่เห็นแมลงไหมคะ เป็นแมลงกินหนอน นี่แหละเขาเรียกว่าแมลงกินหนอน แมลงกินเพี้ย ระบบนิเวศที่บ้านแม่มะลิซ้อน จะไม่ใช้สารเคมีเลย แล้วหนอนก็ไม่มี หนอนมีเฉพาะปีแรกเท่านั้น ปีสองปีสาม แล้วก็ถึงปัจจุบันหนอนหายเกลี้ยงเลยค่ะ เพี้ยก็ไม่มี จะมีแมงแมลงกินหนอน แมลงกินเพี้ยนะคะ บางชนิดสายพันธุ์ก็จะเป็นคล้ายๆแมลงเต่าทอง ตัวกลมๆป้อมๆครึ่งวงกลมนะคะ แล้วก็ปีกสีส้มมั่ง ปีกสีเขียวบ้าง คอยกินหนอน นี่แม่มะลิซ้อนก็จะตัดชะอม ชะอมยอดอวบๆงามๆ แต่หนามแหลมคมมากนะคะ เป็นชะอมพื้นบ้าน ก็จะตัดก็จะเจียวไข่ได้ประมาณหนึ่งจาน ใส่ไข่ประมาณสามลูกกำลังพอดีนะคะ ประมาณสามใบ ชะอมในกระถางปลูกกินแล้วมีอายุเป็นสิบสิบปี หรือว่ามีอายุตลอดชีวิตของเราก็ ก็ ก็พูดได้นะคะ เพียงแต่ว่าให้เราหมั่นรดน้ำ อย่าให้ชะอมแห้ง ถ้าชะอมแห้ง ต้นอาจจะยืนต้นตายก็ได้ ถ้าเรารดน้ำใส่ปุ๋ยชะอมก็จะได้กินตลอดทั้งปีทุกฤดูกาล นี่เห็นไหมคะ จะแตกยอดอ่อนมา แม่มะลิซ้อนก็จะได้กินชะอมทุกสัปดาห์นะคะ ไม่ต้องไปซื้อชะอมที่ตลาดกิน ก็จะเคี่ยวใส่ไข่หรือว่าแกงเปลือกหน่อไม้ แกงอีสานพวกเนี้ย จะใส่ชะอมกลิ่นของชะอมจะหอมเฉพาะตัวโดยเฉพาะชะอมพื้นบ้าน ชะอมที่ซื้อมาจากตลาดกลิ่นจะไม่ค่อยฉุนเท่าชะอมพื้นบ้านนะคะ จะเป็นนี่แม่มะลิซ้อนจะถ่ายให้ดูลำต้นชะอม ชะอมผักที่มีประโยชน์ ทำกินได้หลายอย่าง เมนูชะอมไข่ ไข่ชะอม ไข่ตุ๋นชะอม ไข่ทอดชะอม ชะอมชุบไข่ แกงส้มชะอมกุ้ง แกงส้มชะอมไข่ นำมาลวกหรือนึ่งจิ้มกับน้ำพริก ชะอมไข่ทอดนี้กินกับน้ำพริกกะปิอร่อยมาก รับประทานกับส้มตำ ตำมะม่วง ตำส้มโอ หรือนำไปแกงรวมกับปลา แกงเนื้อ แกงไก่ แกงกบ แกงเขียด แกงอ่อม แกงลาว แกงแค หรือว่าแกงอีสาน ใช้ชะอมเป็นส่วนผสม วิธีการขยายพันธุ์ชะอม สามารถทำด้วยการตอนกิ่ง การปักชำกิ่ง หรือการโน้มกิ่งชะอมฝังดินไว้ ทำให้แตกรากใหม่ เกิดเป็นต้นใหม่เพิ่มขึ้น การขยายพันธุ์นี้ขยายพันธุ์เองก็ได้ นะคะ การรดน้ำชะอม ควรที่จะรดน้ำวันเว้นวัน ชะอม เป็นผักที่ชอบความชื้นแต่ไม่ชอบแฉะ รดน้ำก็รดน้ำพอประมาณ แล้วก็นำปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก มาใส่ สักประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง ใส่ทีละน้อยอย่าใส่มาก มิฉะนั้น ชะอมจะสำลักปุ๋ยตายทำให้รากเปื่อยตายได้ รดน้ำหมักชีวภาพ ก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ทำให้ชะอมแตกยอดได้เร็ว น้ำหมักชีวภาพจากหน่อกล้วย น้ำหมักชีวภาพจาก ใบผักยอดผัก ที่เราทิ้งแล้ว การรดน้ำหมักชีวภาพควรรดประมาณเดือนละหนึ่งครั้ง ชะอมเป็น พืชผักที่ปลูกง่ายไม่มีแมลงรบกวนเนื่องจากว่าชะอมมีกลิ่นฉุน หรือว่าชะอมมีคุณสมบัติในการไล่แมลงหนอนและเพลี้ยได้เนื่องจากชะอมมีกลิ่นเฉพาะตัว ถ้าเราปลูกชะอมร่วมกับผักอื่น ถ้ามีแมลงรบกวนผักอื่นมากๆ วันนั้นให้เราตัดยอดชะอม แมลงก็จะบินหนี เพราะว่าชะอมมีกลิ่นเหม็น แต่มนุษย์ก็ชอบกลิ่นของชะอม เพราะว่ามาทำกับข้าวแล้ว กลิ่นจากเปลี่ยนจากเหม็นก็จะเป็นหอม น่ากิน กินแล้วก็อร่อย ชะอมเป็นผักที่ปลูกง่าย ไม่มีแมลงรบกวน เนื่องจากเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัว แมลงไม่ชอบ หนอนไม่ชอบ ปลูกชะอมหนึ่งต้น ถ้าติดดีแล้ว เก็บกินได้เป็นสิบสิบปี เก็บกินได้ตลอดชีวิตของเรา ขอให้เราบำรุงรักษาเขาให้ดี ก็จะอยู่กับเราตลอดไปไม่มีตาย แม่มะลิซ้อนถึงเรียกผักชะอมว่าผักที่ปลูกแล้วเก็บกินได้ตลอดชีวิต หามาปลูกกัน ชะอมเป็นผักที่ชอบแดดจัด แต่ในร่มรำไรชะอมก็อยู่ได้แตกยอดได้ ชะอมกระถางนี้ที่แม่มะลิซ้อนชำแล้ว แม่มะลิซ้อนก็มาวางไว้ที่หลังบ้านซอกกำแพง แต่วางไว้บนพื้นดิน พื้นดินตรงนี้จะมีความชุ่มชื่นไม่แฉะ เนื่องจากว่าแม่มะลิซ้อนวางชะอม ปลูกชะอมในกระถาง แล้วก็มาวางกระถางชะอมบนดิน วางไว้ตรงซอกกำแพง แม้ว่าชะอมจะชอบแดดจัด แต่ว่ามาอยู่ตรงซอกกำแพงนี้บางช่วงฤดูกาล ชะอมจะโดนแดดแค่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ชะอมก็ยังคงแตกยอดให้ยอดอ่อนได้กินตลอดทั้งปี เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะทำคลิปวิธีการปักชำชะอมในกระถาง แล้วก็จะมาวางไว้บริเวณนี้เพื่อให้ชะอมงอกงามเพิ่มอีกสักประมาณสองต้น ไว้เก็บกิน แล้วก็เอาไว้แจกลูกหลานญาติพี่น้อง แล้วก็แจกเพื่อนบ้าน ปกติแม่มะลิซ้อนมีชะอมแค่ต้นเดียวกระถางนี้ ก็กินได้แต่อยากมีอีกสักสองต้นนะคะ รอติดตามวิธีชำชะอมจากแม่มะลิซ้อนวันนี้แม่มะลิซ้อนพามาดูผักที่ปลูกแล้วเก็บกินได้ตลอดชีวิต ผักที่ปลูกแล้วเก็บกินได้เป็นสิบสิบปี หากชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ